ใครแก
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แกของฉันไปซ่อนทำไม
เฮ้ยน้องสาวผมพี่
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
น้องผมกอดอุ่นนะพี่
ไหนคนไหนน้องโซ่คนไหนคนไหน
นี่
พูด
ไหนน้อง
นี่นี่
เลย
โซ่
ว้าว
นี่นี่เออกำลังมากำลังมา
กอดแล้วหายหนาวเอาง่าย้
มาแล ว
อ่า
อ๋อ
ขอขึ้นบนเวทีเลยครับ
นี่น้องโซ่เหรอครับ
มาค่ะ นี่น้องนี่น้องโซ่เหรอเพื่อนโซ่
ขึ้นขึ้นขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับระวังนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนโซ่จะซ่อนเงียบๆแบบนี้
อันนี้น้องสาวครับ
ครับผม
น้องสาวโซ่นะครับ
ครับ
น้องโซ่ มาค่ะ
สะสมครบไหมครับ
ครบไหมคะครบไหมคะ
สะสมครบไหม
ครบไหมครับ
ครบไหมครับ
ครบไหมเกมเกมลองโดดมาตัวทานนะคะ
ตรวจครับ
ครับผม
อ่าหนึ่งสองสามสี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหก น่ะนะรีบไปไหมเจ็ด
อ้าวยังไม่ถึงอ่ะยังไม่ถึง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครบค่ะ
ครบครบครับ
ครับ
รับของรางวัลใหญ่ไปอีกเช่นกันลายเซ็นสดๆพร้อมกับตุ๊กตา
พร้อมกอด
จาก Simple to Share โรงเรียน Simple to Share ของเราน่ารักแบบนี้แหละพร้อมกอดแบบ limited อีกเหมือนเดิม
ใช่กอดแบบอุ่นๆครับผม
ใช่อากาศหนาวอย่างนี้นะโอ้โหแล้วมาได้กอดหนุ่มฮอตของโรงเรียนเนี่ย
เออ
มันเป็นอะไรอีกเกินฝัน แปะกันไหมคะคล้ายๆเวลาเราทำบุญนะคะเนาะเราก็แตะมือกันมาก็ได้ ว่าแล้วก็ดีนะ ไม่มีใครห้ามใครด้วยเราชอบตรงนี้ได้แล้วนะคะก่อนกันค่ะ
ขอบคุณครับ นี่แหละนี่แหละจะตายตอนจบ เอาเต็มที่เอาเต็มที่ไปเลยครับเต็มที่ไปเลยเต็มที่ไปเลยเออ
น้องสาวผมเขินพี่
มันต้องอย่างนี้ จัดเต็มที่ไปเลยขอบคุณนะครับ
นี่คือน้องสาวโซ่เหรอคะ
สาว
ขอบคุณ
น้องสาวของโซ่
ครับ
ครับ
เลย
น้องสาวแท้ๆเลยครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะน่า
ครับผม
น่ารักกรุ้มกริ่มขนาดนี้นะคะ
ครับผม
ต่อมา
คนสุดท้าย
ฝั่ง Simple to Share Ranger เต๋ากันดีกว่า
ครับผม
สีแดง มาเลยค่ะ
ศูนย์ครับ
ศ
ศูนย์ค่ะ
ู นย์ครับ
เจ็ดครับ
เอ๊ะ
เจ็ด
หน้าถึงกับโว้ย
ด้านหน้าถึงแสดงความเหวอออกมา
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด สองครับ
ศูนย์เจ็ดสองค่ะ
ศูนย์เจ็ดสองครับ
มาเลยศูนย์เจ็ดสองอยู่มุมไหน
อยู่ตรงไหนครับ
ศูนย์เจ็ดสองอยู่มุมไหนจ๊ะ
อยู่ไหนเอ่ย
มีไหมครับ
ฮะ
มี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 
เขายังไม่ทันมาเธอก็จะให้เขาสละสิทธิ์ซะละ
มี
ศูนย์เจ็ดสองอยู่ไหนจ๊ะ
ไหนฮะ
อยู่ไหนครับ
มาเลยค่ะศูนย์เจ็ดสองค่ะ
สวัสดีครับ
ชมเอ่ยชมงาม
ชมงามอารามแท้อ่าไม่ใช่ใช่ไหม
ค่อยๆเดินก็ได้เราเราไม่ได้รีบกันค่ะเราค่อยๆรอ
ชัดชัด
มาแล้วศูนย์เจ็ดสองนะคะ
ครับผม
โอเคนะคะเพื่อนเพื่อนค่อยๆเดินเลยค่ะเพื่อนขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเลยค่ะเพื่อนขา
ไม่เป็นไรเวลาเรามีเยอะ
มาเลยค่ะเพื่อน
ครับขึ้นมาเลยครับครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ครบใช่ไหมครับเอาล่วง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 
อ่าเช็คด้วยค่ะแล้วมันเกม
เกินมันเกิน
ไม่ครบแต่เกินนะฮะ
ครับผม หนึ่ง สองสาม สี่ห้ามีห้าเองนะครับ ไม่ครบนะครับ
มีห้าไม่เป็นไร
ทำไมเงียบกันนะครับ ครับผม
ได้ของรางวัลปลอบใจไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วจะกอดหรือไม่กอดนั่นเป็นความพอใจของสี่หนุ่มฮอตเอง
ใช่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ครบไม่เป็นไร ใช่ ใช่ไม่เป็นไร
นะคะ
ครับผม
ว่าสี่หนุ่มฮอตจะแถมให้หรือเปล่า
อ่าฮะ เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงนะครับ อ่า ครับ ครับ
กอดไหมคะ เพื่อนเต๋าเพื่อนเต๋าจะให้กอดหรือเปล่า
เก็บนะครับเดี๋ยวมันจะเคืองนะครับ พี่อยากกอดผมไหมครับ
ก็เอาตรงๆแหละก็ไม่รู้ว่าเขาอยากกอดหรือเปล่าแต่ตอนแรกใส่เสื้อกันหนาวมาสองชั้นพอลุกขึ้นมาเขาถอดออกอ่ะ <laughs> เอะอะก็จะถอดเสื้อกันหนาวอีกแล้ว
พี่อยากกอดผมไหมครับ
เฮ้ยทำไมข้างล่างอิจฉาตาร้อนล่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เอออย่าพูดอย่างนั้นสิครับเพราะพี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว ผมถามอีกครั้งหนึ่งว่า พี่อยากกอดผมไหมครับ
ถ่ายน้ำเสียงที่หมั่นไส้อยู่ใช่ไหม
เก็บไว้ดูเป็นภาพความทรงจำ
ไม่และและทุกๆช็อตในภาพความทรงจำจะเป็น
พี่เขาบอกว่า อยากแต่ผมจะไม่กอดแบบธรรมดา
นี่
อะไรเนี่ย
เพื่อนคชาหมั่นไส้อะไรเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าเพื่อน
เป็นไรเป็นไร เป็นไรเป็นไรเธอเป็นไร
พอแล้ว อ่ะด้านโน้นจะกอดกันจบหรือยัง ถ้าเอ๊ะถ้าไม่กอดจะกอดแทนแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนโรงเรียนนี้เริ่มโวยวายเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เธอชี้อะไรของเธอ เขาบอกแล้วว่า
อ่า
เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยสวยอย่างเดียวไม่ได้ดวงต้องมาด้วย โอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนสักทีสิเดี๋ยวเมมเต็ม
พร้อมนะเพื่อนเต๋านะ
เร็ว
เพื่อนเต๋าจะกอดแบบเกาหลีญี่ปุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใครก็ได้เอาตัวนี้ไปทีได้ไหมคะ ตัวนี้มาแบบเบ้ออยากนอนแบบนี้ จ้า คนนะแม่ไม่ใช่ตุ๊กตาหมี แม่ร้องไห้เอาด้วย แหม แล้วแม่ผู้หญิงเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ไปแล้วไปแล้วรีบรีบวิ่งไปเลยอ่ะ
เดี๋ยว เธอเธอก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เออ กอดเสร็จวิ่งเลยอ่ะ
ตอนแรกถามว่ากอดไหม ก็ตุกติกนิดนึงพอได้กอดเท่านั้นแหละดมเขาแม้กระทั่งเสื้อเขาเลยทีเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยว
ฉันชอบฉันชอบบุคคลท่านนี้มากเธอชี้เหมือนเธอจะเอาตุ๊กตาแล้วแบบแล้ว หนูหนูอยากจะกอดตัวนี้อ่ะ หนูจะกอดตัวนี้
เขากอดเขากอดคนหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องทยอยกันกอดกันทีละคนทีละคน
ดูนิ้วเธอดูการกลืนกายของนิ้วเธอซะก่อน
ก็แล้วก็แล้วแต่คุณนะ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ใครก็ได้ช่วยฝังเธอไปลงดินด้วยค่ะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ผู้ผู้หญิงคนนี้ช่างกลิ่นกลายเหลือเกิน เอาล่ะเมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วสำหรับรางวัล
ครับผม
lucky draw บอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยรางวัลใหญ่ใหญ่จริงๆแค่ได้ก่อนนี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วล่ะเก็บไปฝันไม่พอเก็บไปฟินต่อด้วย
ครับผม ใหญ่จริงๆใช่
แต่ว่าเมื่อสักครู่เราบอกแล้วว่าเราถึงในช่วงของการประกวดดาวเดือนคะแนนมาอยู่ในมือหนิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผม
เราขอดาวเดือนของเราทั้งหกคนขึ้นมาด้านบนเวทีอีกหนึ่งรอบเลยค่ะและสี่หนุ่มของเราก็จะยังคงอยู่ด้วย
อีกครั้งหนึ่งครับ ครับผม
โอ้แหวกกลางเลยเหรอคะ
แหวกกลางนิดนึง
มาเลยค่ะ หกหกคน
หกคน โชคเอ่ยโชค